ตลอดเวลาที่ผ่านมาถึงเมืองแพรก เส้นทางยังกว้างพอให้รถแล่นสวนกันได้ แม้บางช่วงจะเริ่มเห็นงานในภาระของนักโทษอยู่ประปราย แต่พอพ้นจากเมืองแพรก เส้นทางเริ่มแคบไต่ไปตามไหล่ผาหิน จนบางช่วงรถก็ไม่อาจหลีกทางกันได้ ต้องจอดหลบจัดหลีกให้กันและกันบนตะพักไหล่ทางที่พอมีอยู่เป็นระยะระยะ เส้นทางช่วงนี้ตัดลัดเลาะเกาะขอบเหวตามไหล่เขาเลียบไปกับแม่น้ำสายเล็กๆและเกือบทั้งหมดจะเป็นงานสร้างทางที่เป็นฝีมือของเหล่าบรรดานักโทษล้วนๆสองข้างทาง กองหินถูกขนมาเรียงกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยมีให้เห็นมากขึ้น มันเป็นงานของนักสร้างทางจำเป็นที่ไม่อาจปฏิเสธได้ นักโทษเหล่านี้ถูกกักกันกระจายกันอยู่ในค่ายง่ายๆซึ่งเป็นเพียงเรือนไม้ไผ่หลังคามุงแฝก แต่มันย่อมแน่นหนาเด็ดขาดด้วยกฎอาญาจากผู้คุม